โฮมออฟฟ
โฮมออฟฟิ
ิ
ศ
ศ
ใครที่กำลังจะสร้างบ้านกำลังจะทุบบ้านหรือซื้อบ้านมารีโนเวทเนี่ยแกต้องมาดูคลิปนี้ของฉันอะแกถึงจะแบบตรัสรู้ไปพร้อมๆกัน <laughs> มันแบบคำเนี้ย มาบันทึกไว้ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้ามาดูโฮมออฟฟิศหลังใหม่ของเรา ซึ่งยังไม่รีโนเวทเลย ตอนที่ปล่อยคลิปนี้ไปก็คือน่าจะไปหลากหลายขั้นตอนแล้ว
ถูกต้อง
นี่ให้ดูสภาพบ้านเก่าก่อนนะคะ
จริงๆก็อยากจะเก็บเป็นความทรงจำด้วยว่ามันเคยเป็นแบบนี้ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะทุบตรงนี้ใหม่หมดเลย
ใช่ ประวัติบ้านหลังนี้นะคะ มีมาประมาณ
70-80 ปีนะ ถ้าจำไม่ผิด
ไปดูในโฉนดปะว่ามันกี่ปี
ได้เอาชัวร์เลยนี่
โอ้โหนี่โฉนดยันอันเก่าอ่ะ 2508 โหก็60
ปี
กว่าปีแล้วนะ
เกือบ60 ปี
บ้านหลังนี้60 กว่าปีแล้วทุกคน โดยพื้นที่ที่นี่นะคะ มีประมาณ 71 ตารางวา วัดแล้วเรียบร้อยแบบถูกต้องตามเขต จะบอกว่าการที่เราซื้อบ้านมือสองเป็นอะไรที่มันยุบยิบละเอียดยุบย่อยมากกว่าที่แบบซื้อบ้านในโครงการอีกอะ
จริงยากมาก ถ้าเราไม่ได้มีประสบการณ์การซื้อบ้านเลยแล้วเรามาเจอการซื้อบ้านที่นี่ครั้งแรกเราคิดว่า
ตาแตก
แต่จริงๆมันมีหลายอย่างมากที่โอ้โหมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอนี่
โชว์กันหน่อยจ้า กุญแจเก่า เคยเห็นไหมจ้า กุญแจคุณแม่คุณป้าบ้านใดเป็นแบบนี้บ้าง
เยอะมาก
จะเยอะๆแบบนี้ อันนี้คือกุญแจที่เราได้มาเลยนะทุกคน จะเป็นแบบนี้เลยสุดยอด
แล้วเราก็จะมาคัดออก
เราจะคัดออกอันที่จำเป็นต้องใช้
ใช้
แล้วที่ใช้จริงมีอยู่2พวงนี้ ดูเป็น feel ออฟฟิศได้เลย มีบอร์ดด้วย
แล้วก็เป็นโรงเรียนสอนพิเศษได้เบอร์
นี่มีเครื่องรีดตรงนี้
What เนาะประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนี้ต้องแก้นิดหน่อย ส่วนไฟเฟยคือเขาทำดีมาก
เอาจริงป่ะระบบเก่าที่เขาทำมาดีมากๆเลยอะดูการจัดวางไฟดิมันยากนะเว้ยการทำแบบนี้แต่ว่าเขาทำออกมาดีมาก
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสี เราจะแบบทัชอัพเท่านั้นสำหรับตึกนี้
แต่สีอะไรอุบไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอดูทุกอย่างก่อน
อันนี้คือจะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องผู้หญิง ห้องผู้ชาย ทุกอย่างคือแบบใหม่มากทุกคนตึกเนี้ย
ใช้งานได้หมดเลยนะห้องเอาจริงๆ
ใช้งานได้จริง
อันนี้ก็ใช้ได้หมดเลยข้างบนก็นี่เป็นไง rooftop
พอทะลุออกมาก็จะเดินขึ้นชั้น2 สิ่งที่จะสร้างเพิ่มด่วนๆคือราวค่ะ ก่อนหน้านี้คือเคยสร้างบ้านเก่าว่าจะไม่มีราว พอใช้จริงต้องมีนะ
ก็เนี่ยภาพอันนี้ก็จะเป็นก้มตกลงมาหรือว่าเอิร์ธวิ่งลงมาเอิร์ธก็ตกลงมาไม่รอด
พอเราขึ้นมา อันนี้คือจะเป็นสองฝั่งเปิด พื้นที่คือใหญ่มาก ใหญ่แบบเนี่ยแหละออฟฟิศดูดิ
เอาจริงพื้นที่ตรงเนี้ยเหลือแค่ทำผนังใหม่นิดหน่อยแล้วก็ไฟอะไรใช้ได้หมดแล้วตัวกระจกทั้งหมดดีแล้วพื้นเปลี่ยนนิดหน่อย
เปิดไฟแบบ
ใช้งานได้เลย
สว่าง
เอาจริงแบบเป็นออฟฟิศเล็กๆของเราได้เลยเนาะสบายมาก
คือเหลือแค่ touch up เล็กๆน้อยๆพื้นผิวแล้วก็บุผนังให้มันแบบเก็บเสียงมากขึ้นแล้วก็เก็บแบบกันความร้อนอะไรอย่างนี้ติดแอร์เพิ่มนิดหน่อยทำความสะอาดเท่านี้เยอะอยู่นะ
อืม อืม จบ เยอะ
พอเริ่มพูดออกมาเนี่ย
<laughs>
มาฝั่งนี้ นี่ อันนี้ก็คือเหมือนเป็น feel ห้องประชุมได้หรือว่าเป็นห้องแบบเขาเรียกพักเบรกอะไรอย่างนี้ได้เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเรามาวางแปลนกันอีกทีหนึ่ง
อืม หรือ เป็นห้องสำหรับคุณคนเดียวหรือเป็นห้องนี้ป่ะคุณกำลังฮิตห้องกรีด
สำหรับเลยเหรอ
สำหรับเลย
ใหญ่มากนี่ยังไม่รวมบ้านฝั่งนู้นอีกนะ
ใช่
พี่เอิร์ธ
พื้นที่แบบมีให้เล่นอะไรได้เยอะมากอ่ะคืออยากจะทำห้องดนตรีอยากจะทำห้องอะไรแค่กุผนังหรือว่าทำอะไรเงี้ยคือสบายมากแล้วก็ฝั่งเนี้ยเราว่าจุคนได้น่าจะเอาจริงๆนะถ้าเอาโต๊ะวางเบียดเบียดเขาว่าประมาณ12คนถึง15คนได้
ที่สุด ว่าเยอะไป
เยอะไปเหรอ
เยอะไปนี่ว่า6 คนก็แน่นหรอก
เหรอมันจะอึดอัดไปเนาะ
ถ้าเสียงความดังประมาณพวกเรานะ
อ๋อโอเค
แต่ห้องดนตรีอ่ะไม่ได้แล้วหนึ่ง
อ่ะตัดฝันหนึ่งไปดูต่ออีกบ้านหนึ่ง
เดี๋ยวจะเปิดเข้าไปให้ดูข้างในแต่ว่าจริงๆอ่ะไม่ต้องดูก็ได้เพราะว่าตึกนี้ยังไงเราก็ทุบทิ้งอยู่แล้วแต่ว่าให้ดูแบบเก็บเป็นความทรงจำ
ของเรา
ของเราว่าเราทุบมาแล้วนะ
<laughs> โอเคครับดูแบบใจร้ายมาก
โอเค อันนี้ก็จะแบบเป็น feel บ้านเก่าเลยนะที่ข้างบนอ่ะเขาเป็นไม้ทุกคนแต่ว่าข้างล่างอ่ะก่อเป็นปูน
อืม ซึ่งจริงๆพื้นที่ตรงเนี้ยก็ประมาณห้องนั่งเล่นบ้านเราอะเกือบแล้วแต่ว่าถ้าจะให้ดูกว้างอีกอะถ้าทุบกำแพงตรงนั้นออกไปอะถ้ามองเข้าไปดีๆฝั่งนู้นเนาะอันนี้คือพื้นที่ทั้งหมดเลยแต่ว่าขึ้นอยู่กับการออกแบบมันก็เลยพื้นที่ดูเล็กหน่อย
ใช่ ใช่คือถ้าทุบทะลุจากฝั่งนู้นอ่ะมันจะกว้างมาก
เปิดไฟได้เลย พื้นที่ ใช่พื้นที่เยอะมาก
เนี่ยให้มองดู ส่วนตรงนี้ห้องเก่าจะเป็นห้องครัว คือจะบอกว่าคนอยู่เก่านะคะ เป็นป้าป๊าป้าป๊าคือเป็นคนแก่ที่น่ารักมาก เป็นผู้สูงวัยที่แบบเป็นคนฟิลิปปินส์ที่เขาแบบอยากย้ายกลับไปประเทศนะคะ เขาก็เลยส่งต่อบ้านหลังนี้ให้เรา ซึ่งป้าป๊าเมื่อก่อนเนี่ยเขาชอบอบขนมมาก ตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนเครื่องอบขนมนะ แต่ว่ารื้อออกไปหมดแล้ว ป้าป๊าคือดีใจมากที่เราได้บ้านหลังนี้ ตอนส่งมอบนะแกแบบอย่างเงี้ย <laughs> แบบได้ขายบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แกน่ารักมากเลยแกรักบ้านหลังนี้มากอะ
ใช่ แล้วป้าปายก็บอกบีบแล้วว่าช่วยทำให้บ้านหลังนี้สวยขึ้น
เดี๋ยวป้าปากลับมางง
จริง นี่ส่วนชั้นสอง
อันนี้ก็คือชั้นสองทั้งหมด แล้วก็ความเป็นจริงอ่ะก็คือเหมือนกับแกอะไม่ค่อยได้ขึ้นมาข้างบน ข้างบนก็เลยจะค่อนข้างเคว้งๆหน่อย แกเหมือนใช้ชีวิตข้างล่าง โอเค ตู้ก็จะเยอะหน่อย แต่เราก็จะไม่ต้องเปิดเข้าไปข้างในหรอกไป ขนลุกหมดแล้วเซอร์โอเคไป ขนลุกเด้อ
ขออนุญาตค่ะ
ข้างล่างพูดเก่งข้างบนคุณเงียบเลยนะ
และบ้านหลังสีเหลืองที่ทุกคนเพิ่งเห็นไป มันจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ
เฮ้ย โอ้โห สวยมาก มันสวยเกินไปแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลย
เอางี้ขอปรบมือให้กับทางทีมออกแบบแล้วก็ตัวพวกเรา คือกว่าจะเดินทางกันมาถึงสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงเนี้ย คือมันแบบมันยากลำบากมากในแบบใน
ยาก
way ของพวกเรานะ คือตอนแรกอะคิดว่าสร้างบ้านฉันเองแบบว่าบ้านที่เป็นโครงการแล้วมา built-in อะเฮ้ยมันง่ายมันแบบเฮ้ยก็แค่ออกแบบสร้างสร้าง built-in 2 เดือนเสร็จเข้าอยู่ ก็เลยแบบไป challenge
เจอทุบแล้วก็สร้างใหม่อ่ะ detail ขึ้นมาเยอะมาก
ฟังนะใครที่กำลังจะสร้างบ้านกำลังจะทุบบ้านหรือซื้อบ้านมา renovate เนี่ยแกต้องมาดูคลิปนี้ของฉันอะแกถึงจะแบบตรัสรู้ไปพร้อมๆกัน <laughs> มันแบบคำเนี้ย
จริง
มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะเอาค้อนมาทุบแล้วเราจะเสกดีดนิ้วขึ้นมาแบบสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ใช่มัน detail เยอะมากมาเริ่มกันเลย
มันมีทั้งเรื่อง อ่ะโอเคได้เริ่มเลยแล้วกันเริ่มเลยมา
ก็คือหลังจากที่เราตกลงทำการเซ็นมอบซื้อกู้ใดๆผ่านแล้วใช่ไหมคะก็มาถึงช่วงเวลาที่เราตามหาผู้ที่จะมาเสกสรรภาพที่อยู่ในหัวเราสองคน
ซึ่งมันยากมากนิ้งไปหามาเยอะมากใช้คำว่านิ้งไปหานะเพราะเอิร์ธไม่ทำอะไรเลยนิ้งก็ไปหาแบบว่าหาทีมสถาปนิกไปนั่งคุยหลายๆคนกว่าจะเจอคนที่ match ความต้องการสไตล์เดียวกันหรืออะไรเงี้ยมันยากมากอะนะ
บอกพิกัดเลยนะคะว่านิ้งอะทำงานร่วมกับทางดูบ้านนะคะแกจดไว้เลยเพจนี้ดูบ้านเพราะว่านิ้งรู้สึกว่าถ้าไม่มีทีมเนี้ยความรู้เราเท่ากับศูนย์
เราอาจจะขายบ้านหลังนี้ไปเลย
หรือถ้ามีทีมนี้เราสามารถจบทำวิทยานิพนธ์ <laughs> เกี่ยวกับการทำบ้านขึ้นมาได้เลยคือจะบอกว่าเอาพูดจริงๆนะนิ้งกับเพียวดอะความรู้เท่ากับศูนย์จริงๆนะฉันก็แค่แบบอันนี้สวยอันนี้ไม่สวยมีม่านตาได้แค่นี้พอได้มาทำงานอะกับทางดูบ้านอะเรากลายเป็นรู้ลึกรู้จริงแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยรู้สึกว่าถ้าไม่มีพวกพี่เขาอะ
มันยากมันฟุ้งอ่ะคือเอางี้นิ้งถึงขั้นว่าจะต้องนั่งเขียนว่าพี่เขาทำอะไรให้เราบ้าง
คือดิฉันถึงขั้นต้องมาสรุปกันในหัวตัวเองอะว่าตัวเองอะได้ทำอะไรร่วมไปกับเขาบ้างอะ <laughs> เดี๋ยวปะมันเยอะมากทุกคนมาถึงขั้นตอนเลยนะพอเราอะแมทกันเสร็จเราติดต่อไปใช่ไหมคะคือทางดูบ้านอะก็คือมีพี่ซันกับพี่เฟิร์สนะคะเป็นแบบเจ้าของเลยก็คือแบบมานั่งคุยกันเลยนะคะเขาก็จะส่งสไตล์การทำงานมาให้
คือ meeting ครั้งแรกเจอกันแล้ว
meeting ครั้งแรกเจอกันไม่ใช่แบบโอเคจะไปจ้างงานเราทำเลยไม่ใช่นะเขาจะต้องดูว่าแบบสไตล์เรา match กันไหมการทำงานแบบไปด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคถ้า match กันเราไปขั้นตอนต่อไปกันได้เลย
ซึ่งเราตอบไม่ได้นะว่าไม่ match คืออะไรเพราะว่าเรา
แต่เรา match
match ถือว่าโอเคแล้วถือว่าเราคุยกันภาษาเดียวกันได้
ใช่พอถึง stage 2เราเนี่ยก็จะส่งโฉนดนะคะไปให้กับทางดูบ้านแค่1ใบ แต่เขาส่งกลับมาให้เราเป็น100ใบ
ตึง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 
ก็คือเขาอ่ะก็จะวิเคราะห์ทิศทางนะคะ คือจะดู location ดูทั้งหมดเลย วิเคราะห์ทิศทางลม แดด ฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อนเป็นยังไง ลมจะเข้าทางไหน หน้าบ้านหันทางไหน สภาพแวดล้อมตึกรอบข้างเป็นยังไง ตึกตรงนี้สูงเท่าไหร่จะส่งผลให้กับลมเข้าทางไหนของบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย คือวิเคราะห์ทั้งหมดแม้กระทั่งมลพิษของเสียงว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ติดตรงเนี้ยมีมลพิษอะไรบ้าง ทางพื้นดินก็คือถนน หรือทางฟ้าคือเครื่องบินมีแบบ หนี
พูดตรงๆเลยอะ
เยอะมาก
ตอนที่พี่เขานั่งอธิบายอะคือตา
เราว้าวนะ
เราสองคนอยู่เนี่ย เฮ้ยเราต้องรู้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แล้วแบบเฮ้ยมันต้องรู้จริงๆว่ะ แล้วเขาอ่ะดูถึงขั้นในอนาคตอ่ะมันจะต้องมีตึกอะไรกำลังจะสร้างอะไรเงี้ยถนนเมนสายหลักตรงยังไงแล้วเข้าซอยไหนอะไรเงี้ยทุกคนใครที่กำลังซื้อบ้านมือสองอ่ะมันเท่ากับว่าเขาอ่ะกำลังวิเคราะห์สภาพแวดล้อมตรงนั้นทั้งหมด
มีอะไรจะสร้างขึ้นมา อืม
ซึ่งมันดีมากๆอ่ะมันก็เป็นความรู้ใหม่แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ของพวกเรามากๆ
ซึ่งสำหรับเราแล้วก้อนตรงนี้เราไม่รู้ว่าสถาปนิกที่อื่นทำไหมแต่เราจะบอกว่าโคตรจำเป็นและดูบ้านทำให้เรามันดีมากจริงๆมันจะทำให้รูปแบบการออกแบบของเขาอะ
เออใช่ มีเหตุมีผล
มีเหตุมีผลในทุกๆอย่างทำไมบ้านต้องหันทางนี้ทำไมตรงนี้ต้องมีช่องตรงนี้
ทำไมต้องมีหน้าต่าง มันแบบมันส่งผลทั้งหมด ก็คือพวกเราอ่ะบอกเขาไปว่าเราจะทำโฮมออฟฟิศ เพราะฉะนั้นใน space หนึ่งของเราอ่ะจะมีตัวบ้านกับตัวออฟฟิศเขาก็จะแบบทำตารางแจกแจงออกมาเลยว่า private zone เป็นยังไง แบบ public zone เป็นยังไง คือทำแผนผัง mind mapping ออกมา ซึ่งเราก็แบบเอ้ยโอ้ยมันจึ้งมากเลยนะ มันแบบมันมีเหตุผลของการดีไซน์อ่ะแล้วมันก็ละเอียดมากๆ
อืมอืม ขอบคุณมากครับพี่
นี่ยังไม่ไปถึงไหนนะ
<laughs> ยังนี่แค่ stage สอง
อันนี้แค่เห็นทิศทางลมแล้วเห็นแปลนคร่าวๆนะแก
เออ
ต่อไปเนี่ยก็จะมาถึง stage 3กับ4ก็คือ
อืม
Design Development 1 กับ2ซึ่งไอ้ขั้นตอน 1 กับ 2 เนี่ยมันคือการแบบเฮ้ยเราได้เห็นแบบ Material ได้เห็นแปลนจริงๆได้มีการแก้กลับได้มีการแบบว่าเอ้ยเราอยากได้ตรงนี้เพิ่มเติมเรารู้สึกว่าอยากเพิ่มตรงนี้ลดตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีการ feedback กลับไปแล้วเขาก็แบบส่งการแก้กลับมาอะไรเงี้ยตอนแรกนิ้งอะคิดว่าบ้านพอมันมี2หลังใช่ไหมคะคิดว่ามันจะตั้งได้แค่ตรงๆพี่แกมาเฉียง
อืม <laughs>
แล้วจอดรถได้2คันแล้วซึ่งพอมันเป็นบ้านเก่าใช่ไหมคะมันแบบมันอยู่ในซอยอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องที่จอดรถซึ่งทางพี่ซันเนี่ยเขาก็แบบดีไซน์ออกมาว่าบ้านต้องเฉียงแล้วมันจอดรถได้2แล้วพอมันเป็นออฟฟิศมันสามารถมีจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ได้มันมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วนิ้งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์อะไรเงี้ยแบบเขาแบบตีโจทย์ปัญหาที่เราแบบเฮ้ยมันจะทำยังไงเขาก็แก้ให้
อืม อืมอันนี้เผื่อเอาไว้แล้วกันนะเผื่อสายมูรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ดีๆไปเอียงบ้านแล้วถ้าสมมติเราสายมูเขาจะโอเคหรือเปล่า
นี่ กระทรวงเวทมนต์เข้า คือฉันจะบอกนะว่าการที่นิ้งกับเพียวทำบ้านหลังเนี้ยฉันก็พึ่งกระทรวงเวทมนต์เหมือนกันให้ฮวงจุ้ยมาดู
<laughs> เพราะว่าเราทำเป็น ออฟฟิศด้วยไง
ใช่พอมันเป็นออฟฟิศการทำธุรกิจอะไรเงี้ยดิฉันก็แบบเฮ้ยมันจะต้องแบบมีการฮวงจุ้ยเข้ามาหน่อยก็ผ่านตั้งแต่มาซื้อบ้านแล้วนะให้ดูตั้งแต่ซื้อบ้านจนกระทั่งส่งแปลนเนี้ยไปให้ทางกระทรวงเวทมนต์ตรวจสอบแล้วมันผ่านแล้วไม่ใช่เลยนะพี่ซันเขาอ่ะก็มีเขาเรียกว่าประสบการณ์ทางด้านฮวงจุ้ยนึกออกปะ
อืม ใช่
คนออกแบบก็ต้องเข้าใจในฝั่งกระทรวงเวทมนต์ซึ่งเขาอะนับขั้นบันไดให้หนิงอะว่าคุณนิ้งครับคือผมเนี่ยวาง ขั้นบันไดมาให้เลขเท่านี้แล้วมันแบบผ่านฮวงจุ้ยที่ผมคิดไปแล้วนี่ก็แบบเฮ้ยเขานึกถึงอ่ะ
จริง ซึ่งจะบอกว่ากระทรวงเวทมนต์กับสถาปนิกคือคู่ต่อสู้กันนะจริงๆแล้วว่าส่วนใหญ่สถาปนิกจะไม่ชอบให้คนมาดูฮวงจุ้ยแต่ที่เนี่ยเปิดรับ
เออ ใช่ ไม่ใช่เปิดรับไม่พอนะทำร่วมกับ เขายื่นข้อเสนอที่มันสามารถไปร่วมกับเราได้แล้วนิ้งก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูแบบไปกับเราได้อะนึกออกป่ะแล้วเขาก็ดูแบบให้ความร่วมมือกับ condition ที่เรามีอะไรเงี้ยแบบดีมากอะ
<laughs> อืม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  อืม แต่ใครไม่สนใจเรื่องนี้ไม่เป็นไรก็ปัดผ่านแต่เอาเป็นว่าใครที่คิดจะออกแบบเขาถือว่าทำร่วมได้อันนี้ถือว่าสุดยอด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบ้านหลังนี้ได้ผ่านการดูฮวงจุ้ยมาแล้วเรียบร้อยทำออฟฟิศมันจะต้องมีอ่ะ
อืม
แล้วเราก็ได้เห็น 3D แล้วเรียบร้อยแล้วมันแบบยังไง
จะพูดว่าแค่เขาทำมารอบแรกอ่ะ
อืม
เขาว้าวให้เราเยอะมากและอย่างที่บอกว่าพอเขาคิดถึงสภาพอากาศเขาคิดถึงทุกๆอย่างปุ๊บอะเขามีเหตุผลในการออกแบบทั้งหมดเลยอะมันเลยทำให้ทุกๆคำที่เขา
อืม
present ให้เราฟังอะไม่ใช่แค่ดีไซน์ที่สวยนะอย่างที่ทุกคนเห็นดีไซน์มันสวยมากแต่นอกจากดีไซน์สวยทุกส่วนขององค์ประกอบบ้านทุกอย่างถูกการคิดมาอย่างดีแล้วว่า
เออ
ตรงนี้จะต้องเป็นแบบนี้เพื่อแบบนี้เราเถียงอะไรกันไม่ได้
แล้วก็แบบมีการทำแบบ green zone มีการแบบเฮ้ยนึกถึงว่าจะต้องมีโซนสีเขียวในบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบดีมากในประสบการณ์เราสองคนที่เราอะไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยสัมผัสการทำบ้านแบบนี้มาก่อนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีเขาอะเราคงหว่าเหวอะ
อืม ใช่ ก็อย่างที่บอกถ้าไม่มีเขาเราขายหลังนี้ทิ้งไปละ
<laughs> สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแต่ยังไม่จบขั้นตอนนะ
ยัง
ทุกคนเชื่อไหมดูบ้านออฟฟิศเขาอยู่ที่ไหนเชียงใหม่ค่ะ
เออ
นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่ง challenge ในการตัดสินใจนะว่าเฮ้ยตอนแรกแหละว่าแบบเฮ้ยเราจะร่วมงานกับเขาได้หรออะไรเงี้ยแต่มันแบบมันไม่ต่างเลยอะกับการที่เขาจะอยู่ไหนอะคือเขาอยู่ใกล้เรามากอะคือเราแบบ
อืมอืม
meeting ทุกครั้งในการแบบ
อืม
present อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการไปเจอกันแบบว่าตอนที่เลือก
อืม
material นะคะก็มีการนัดกันไปที่แบบบุญถาวรได้ไปดูแบบสัมผัส material จริงว่าเอ้ยชอบกระเบื้องสไตล์ยังไงอะไรเงี้ยไปดูกระทั่ง R10 ฉันมีความรู้เลย
R10 คืออะไรทุกคนงง
R10 คืออะไร นักเรียนจด
ไอตัว R ตัวเนี้ยมันคือค่าการลื่นของกระเบื้อง
ฮะ
มันเป็นผิวเนี่ยครับลดความเสี่ยงของการลื่นล้มก็คือเป็น anti slip
เข้าใจไหมครับนักเรียน
เป็น anti slip tile
R อะไรคะ
R เท่ากับ
R10
R10
มันจะมี R10 R9 R11 อะไรประมาณเนี้ยครับ
เดี๋ยวจะให้พี่ซันสอบคุณนะ
คือตอนนี้ข้อมูลเรื่องการเลือกกระเบื้องเราจะเลือกยังไงถ้าเป็นลานจอดรถต้องเป็น R10 เพราะว่ามันจะไม่เกิดความลื่น
เทคนิคนะคะคือเอามือจุ่มน้ำแล้วว่าลื่นไหม
พอจุ่มเสร็จปุ๊บคนนี้ครับคนนี้ทำเปียกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือทุกอย่างอ่ะเขาจะอธิบาย detail ให้เราฟังไงหมดเลยอ่ะ
แก detail มากคือถ้าแกได้ทำบ้านอ่ะแกจะได้เหมือนทำวิทยานิพนธ์อันนี้พูดจริงๆนะเว้ยแล้วคือเราก็แบบเริ่มแบบมีความรู้มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็ทำไงรู้ไหมคะแล้วแต่พี่ซันเลยค่ะ
แล้วแต่เอาเลยครับผม
คือเราไว้ใจพี่มากอ่ะพี่แบบออกแบบมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเจอพี่เขา2รอบเลยเนาะ3 รอบ
เหมือนจะสาม
เจอกันบ่อยกว่าเพื่อนอ่ะ คือขนาดอยู่เชียงใหม่อ่ะก็คือทางดูบ้านอ่ะเขาเหมือนเป็นสมาคมบ้านอะไรเงี้ยแล้วซึ่งเขามี connection มี contact อะไรเงี้ยเยอะมากแล้วนิ้งก็ได้มาเจอเขาอ่ะหลายรอบอยู่นะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากไอ้เรื่อง connection หรือ contact เขาอะเหมือนกับเขาเจอ contact อะไรดีๆเขาจะส่งมาให้เราเลือกว่าเฮ้ยถ้าเกิดจะทุบบ้านลองที่นี่ลองติดต่อไปแต่อย่าติดต่อที่เดียวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ 2-3 ที่คือทุกอย่างอะเขาแบบค่อนข้างจะเป็นทีมเรามากๆอันนี้คือความรู้สึกที่ดีของลูกบ้านที่ได้รับอะไรแบบเนี้ยตลอดเนาะ
มีการเปรียบเทียบให้เปรียบเทียบ ซึ่ง stage ที่ 5 นะคะก็คือ Final Design ก็คือจะเป็นแบบเอาละมาเป็นเล่มปึกใหญ่ๆเลยก็คือให้ดูหมดเลยนะคะว่าแบบมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างจ๊ะ
ก็
อะไรจ๊ะหุยอ่านโพยเหรอจ๊ะ
อ่านโพยค่ะ
มันเยอะจริงๆทุกคนขออนุญาตอ่านเลยอ่ะมันเยอะมาก
stage ที่ 5 มีอะไรอะ
Develop floor plan แล้วก็ GPA อันนี้คืออ่านตรงตัวไม่รู้ความหมาย
เอางี้เราขึ้นปึ
อ่ะดูอ่าน้
ง stage ที่ 5 ได้ประมาณนี้
ก็จะเป็นเรื่อง 3D แล้วก็แบบได้ดูเรื่อง material ก็คือไปดู
ที่เราฟันแล้วว่าเราจะเอาแบบนี้เอาแบบนี้แบบบ้านเราจะเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแบบเคาะจบแล้วพอถึง stage ที่ 6
MEP system มันก็จะเป็นพวกเรื่องระบบไฟฟ้าสุขาภิบาลหรือว่าเรื่องอะไรที่แบบเป็นระบบวงจรอ่ะ
พวกปรับอากาศแอร์ติดตรงนี้นะบ่อบำบัดมีอยู่ตรงนี้แล้วก็
ปลั๊กไฟตรงนี้เราทุน่อะไรเงี้ยก็คือทุกอย่างเขาจัดการให้เราทั้งหมดแล้วก็รวมถึงเขาหาแบรนด์ให้เราเปรียบเทียบเพื่อดูว่าเอ้ยเลือกของอันนี้ไหมครับอันนี้สวยดีหรือว่าจะเป็นอันนี้ก็จะราคาดีกว่าหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะ
ใช
detail ลงทุกอย่างให้เรามีโอกาสได้เลือกเขาไม่ได้แบบว่าเจาะว่าเป็นแบบนี้ดีที่สุดต้องเอาอันนี้นะครับไม่เขาจะให้เราเลือกทุกอย่าง
พอถึง stage ที่ 7 ก็จะเป็น BOQ ก็จะเป็นแบบว่าสรุปราคามาแล้วว่าบ้านหลังนี้เราจะเสียทรัพย์กันไปเท่าไหร่ในการก่อสร้าง ไม่บอกหรอก รอสร้างจริงแล้วจะมาสรุปให้ว่าสิ่งที่พี่ซันเนี่ยเขาคิดเนี่ยมันตรงปกหรือเปล่าเอางี้ปะ challenge นะคะว่าถ้าบอกตอนเนี้ยเดี๋ยวมันจะแก้ไม่ได้ไงเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบเลยว่าตอนที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย
ก็เอา เออ
BOQ ที่ตั้งไว้อะกับสร้างเสร็จมันจะเท่าไหร่มันจะตรงกันไหมเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันนี่ก็ลุ้นนี่ก็เสียวสันหลังวาบเหมือนกัน
<laughs> แต่ความตลกก็คือตอนที่เขาทำ BOQ มารอบแรกอ่ะคุณเอิร์ธครับเดี๋ยวผมขอไปแก้อีกรอบนึงนะครับมันเกินงบไปนิดนึงครับเหมือนตอนที่เขาอ่ะเราเคาะกันสนุกมากเลยพี่เอาอันนี้นะหุยผมชอบแบบเที่ยวดีมาก
ไม่นิดด้วย ไม่แล้วความพี่เอิร์ธอะขอดีที่สุดขอจึ้งที่สุดขอ top ที่สุดไปไงอะ
เกินงบที่เราตั้งกันไว้
ราคา top ราคาอย่าง top
แต่เขาก็คือน่ารักมากเขาก็ไปจัดการ BOQ คือพยายามลดงบประมาณทุกอย่างลงมาอะไรประมาณนี้
ส่วน stage สุดท้ายนะคะคือ stage ที่ 8เขาเรียกว่าเอาแบบก่อสร้างเนี้ยยื่นกับเขตซึ่งตอนนี้นิ้งกำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมเอกสารทั้งหมดนะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ยทางดูบ้านทำให้หมดเลย
ก็คือทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายคือการออกแบบเขาอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาพยายามบอกกับเราเสมอว่าการทำบ้านตอนสร้างมันง่ายแต่ตอนแก้มันยากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรที่มันผิดกฎหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่แนะนำเขาจะให้เราทำให้มันถูกต้องให้หมด
เขาถูกต้องมากนะแกแล้วแบบความรู้ข้อมูลอะไรเงี้ยแน่นมากเพราะฉะนั้นนะคะใครที่กำลังจะสร้างบ้านหรือว่ามีแผนว่าฉันไม่อยากซื้อบ้านในโครงการเพราะว่ามันเดิมๆอะไรเงี้ยแนะนำไปร่วมงานกับทางดูบ้านแล้วแกจะได้มิติแห่งการทำวิทยานิพนธ์บ้านมาเล่มหนึ่งมันแบบสุดยอดมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นปรบมือ เดี๋ยวลุ้นๆไปพร้อมกันนะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะทำการเริ่มทุบเราจะเริ่มสร้างกันแล้ว เพราะฉะนั้นเตรียมติดตามใน
อืม
EP ต่อไป ใครอยากรู้อะไรไปทักดูบ้านค่ะ
เย่สุดยอดจะบอกว่าพี่เขาน่ารักมากเลยนะพี่เขาเป็น
<laughs>
feel วัยรุ่นวัยรุ่นเนาะคุยได้คุยง่ายแล้วก็แชร์ไม่กักอะไม่กักข้อมูลอะเขาเต็มที่กับเรามาก
อ๋อแล้วก็จะบอกว่าอันนี้คือโครงสร้างภายนอกทั้งหมดนะคะ
ครับ
แต่ว่ายังจะมีดีไซน์ข้างในอีกด้วยรอติดตามเพราะว่านิ้งใช้ Made It Pop ค่ะ เอาอีกแล้วกลับไปหาเจ้าเก่าเจ้าเดิมคือตัวภายนอกเนี่ยพวกสถาปนิกอะไรเงี้ยพวกความถูกต้องความวางระบบต่างๆในบ้านเนี่ยคือนิ้งให้ทางดูบ้านเลย
อืม อืม
ส่วนดีไซน์ภายในนะคะ interior ภายในเราแบบ feel ติดใจไงเราแบบบ้านที่นิ้งอยู่ตรงเนี้ยก็คือ
อืม
Made It Pop เป็นคนสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็แบบเฮ้ยเราอยากดูซิว่าถ้าเป็นสไตล์บ้านหลังเนี้ยเขาจะเสกสรรมาเป็นยังไง
อืม
เพราะฉะนั้น EP หน้าน่าจะต้องเริ่มออกดีไซน์มาแล้ว
เอาละไม่ตอนนี้เราต้องเริ่มมาหา reference กันต่อ ตอนนี้เลิกแวะมาพูดกับทุกคนแล้วไปหา reference กันต่อ
โอเค เจอกัน EP หน้าเราจะสร้างโฮมออฟฟิศไปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป่าประกาศเลย สปอนเซอร์ท่านใด อยากจะเข้าช่อง Ning Arisa นะคะ เกี่ยวกับบ้านต่างๆ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เราต้องการรับจำนวนมาก เพราะว่าหลังจากเห็น BOQ ไปแล้วนั้น
ขนลุกอ่ะคือ
ซูซ่า แต่ว่าดิฉันก็จะขอคัดแบรนด์นะคะ เพราะว่าพอมันเป็นเรื่องบ้านอะเราอยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้บ้านอยู่แล้วคนที่จะไปซื้อตามหรือใช้ตามจะได้ไม่ผิดหวัง
อืม
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากับ
ออฟฟิศฉันเอง